สวัสดีครับ วันนี้นายเดี่ยวคนชิวชิวนำเสนออาหารคีโต เพื่อสุขภาพ เมนูผัดดอกกระหล่ำใส่กุ้ง เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของวัตถุดิบ ในการทำ ผัดดอกกระหล่ำ ใส่กุ้ง วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย ดอกกระหล่ำหั่นชิ้น กุ้งสด กระเทียม ผงปรุงรสสำหรับอาหารคีโต น้ำตาลสำหรับอาหารคีโต น้ำมันงา ซีอิ๊วขาว เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ ก็เอากระทะนะครับ ตั้งไฟ แล้วก็ใส่น้ำมันมะพร้าวนะครับ ลงไปเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะครับ กระเทียมสับ แล้วก็ทำการผัดกระเทียมนะครับ เจียวกระเทียมให้หอมเหลืองนะครับ เมนูนี้ก็อาหารทำง่ายๆนะครับ ผัดดอกกระหล่ำใส่กุ้ง อาหารคีโตเพื่อสุขภาพนะครับ เมื่อกระเทียมเราเริ่ม หอมเหลืองดีแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะเอากุ้งนะครับ กุ้งใส่ลงไป แล้วทำการผัดไปนะครับ ให้กุ้งสุกก่อน ไม่ต้องผัดสุกมากนะครับ ถ้าสุกมากแล้วเดี๋ยวกุ้งจะแข็งไป เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาดอกกระหล่ำใส่ลงไป แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ น้ำมันงานิดนึงเพิ่มความหอม น้ำตาลเล็กน้อย แล้วก็ผงปรุงรส เมื่อใส่ทั้งหมดเข้ากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เมนูนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร วัตถุดิบก็มีไม่มาก ทำง่ายๆ เพื่อนๆคนไหนสนใจ อยากจะลองทำตามก็ ลองดูรายละเอียดด้านล่างนะครับ ที่ผมลงไว้ให้ แล้วก็ ดูคลิปทำตามได้นะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เมื่อมีเวลาลงคลิปใหม่ๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยไว้สักพักหนึ่ง ให้ดอกกระหล่ำ เรา นิ่มก่อน เดี๋ยวเราจะไปตึก ตักเสิร์ฟใส่ชามอีกทีนะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาเมื่อเรา ปล่อยไว้ สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ดอกกระหล่ำเราก็เริ่ม นิ่มแล้ว เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟเลยนะครับ แล้วก็ตักเสิร์ฟใส่ชามเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เทใส่จานเลยนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของ ผัดดอกกระหล่ำใส่กุ้ง เมื่อเรา ตักเสิร์ฟใส่ชามเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาสีสันน่ารับประทานมากนะครับ ควันฉุยเลยร้อนๆ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ เมนูหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ